สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของอาจารย์เก่งนางรองเด้อค่ะ อาจารย์เก่งนางรองค่ะ แซมเลขวิ่งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แซมเลขวิ่งล่างค่ะ งวดว่างหันนี้อาจารย์เพิ่นกะเข้าตัวประกบนำเด้อค่ะท่านผู้ชม 05 ค่ะ 05 ส่วนมากตัวประกบของอาจารย์นี่เพิ่นสิออกตัวกลับเด้อค่ะ อาจารย์เก่งนางรองค่ะ พระเอกรุ่นน้อยน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม พระเอกเสียงหวานค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์เก่งนางรอง ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์ได้ยินน้ำเชียวะค่ะ ฮัลโหล อาจารย์บ่ได้ยินค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินบ่คะอาจารย์บัดนี้
ได้ยินแล้วครับ
โอเคค่ะ เป็นไงคะอาจารย์ ถูกบ่ค่ะ 50
บ่ถืกครับ
โอ้ย ค่ะอาจารย์
ผมซื้อแต่บนเนี่ย บ่ได้ซื้อล่างครับ
น้ำเชียก็คือกันค่ะ มีงวดนี้เด้ออาจารย์ บ่ได้เลยค่ะ
ครับ ข้างบนก็ซื้อ 78 ครับ ออก 77
คือกันอาจารย์ ผู้ใดจะไปซื้อเบิ้ลเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เลขวิ่งบนอาจารย์เพิ่นเข้า 7 เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นกะประกบ 78 เนาะค่ะ 78
สุยครับ สุย
สุย สุยค่ะ อาจารย์สุยมาแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าล่างนี่เฮาเดินดีเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ วิ่งล่าง ล่างเนาะอาจารย์ งวดนี่ คลิปนี่
ครับ ล่างครับ
วิ่งล่างค่ะอาจารย์
ครับ วิ่ง 1 รอง 2 นะครับ
วิ่ง 1 รอง 2 ค่ะ
ครับ จับคู่นะครับ
ค่ะ ไอตัวประกบมีตัวใดเนี่ยค่ะอาจารย์
6 7 8 9 ครับ
6 7 8 9 ค่ะ
ครับผม
6 7 8 9 เอาชุดเต็มเลยอาจารย์บาดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
16 17 ครับ
16 17
18 19 ครับ
18 19 ค่ะ
ครับ 26 27 ครับ
26 27
28 29 ครับ
28 29 ค่ะ นี่ชุดเต็มมาแล้วค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ของแท้ค่ะ ตัวเด่นตัววิ่งนี่ก็ สูตรชนกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
1กับ2แต่ว่า มาเทียบใส่กันนี่ค่ะท่านผู้ชมประกบคู่นี่ ว่าไผสิเข้าค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็อยากให้สูตรนี้มันเดินอีกเนาะอาจารย์1กับ2เนาะ
ครับ น่าจะผ่านสัญจรอยู่ครับ
คิดว่าเขาสิกอดกันบ่อาจารย์
<laughs> มีส่วนครับ
กันจักหน่อยบ่อาจารย์
ครับ
ถ้ากันนี่
การ
ถ้ากันนี่อาจารย์สิมัก21หรือ12ค่ะ
ชอบ12ครับ
เอา12เนาะอาจารย์ปกติ
ครับ
มันเห็นแต่อัน21เนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจัดสุดเต็มมากคู่ใดค่ะอาจารย์
ชอบ16 17ครับ
16 17ค่ะ
26 27ครับ
26 27ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชี่ยมักของอาจารย์16 26 19 29ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม FC มัก8กะจัด8มักตัวใดกะเอาคู่นั้นเด้อค่ะแต่ว่าทางที่ดีเอาชุดเต็มอาจารย์เลยค่ะ เข้า2งวดติดมาแล้วชุดเต็มเนาะอาจารย์
ครับ8คู่ไม่เยอะครับ
แม่นอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นบนโอ้เป็นล่างเนาะอาจารย์
ครับผม
เป็นล่างอย่างเดียวค่ะ
ครับ
อยากเห็นบนนี่ตรงๆเด้ออาจารย์เอาค่ะอาจารย์
ครับ
ล่อเลขบนเด้อค่ะอาจารย์
ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เก่งนางรองเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้า2งวดติดแล้วดิค่ะชุดเต็มเพิ่นค่ะ ชุดเต็มถึงว่าสูตรนี่จะ เหมือนกัน
ครับ
มาประกบนี่ตัวสำคัญค่ะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดว่าหันเพิ่นก็ออก ตัวกลับที่เท่า
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ตัวกลับอีกค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ยังบ่ทันได้หลุดเด้อค่ะ อาจารย์ยังบ่ทันได้หลุด มาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะได้ เหมือนกันล่ะค่ะท่านผู้ชม1กับ2ตัวประกบ6 7 8 9 6 7 8 9 2ตัวล่าง ค่ะ1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9น้ำเชี่ยก็ได้ถามว่าอาจารย์ เลขเด่นมันดังมีแต่เบิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็คือ1122เนาะ
ครับ
ค่ะเอากอดกันว่าอาจารย์12ค่ะเพิ่นมัก12เด้อค่ะ เพิ่นมัก12คันเอากอดกันน้ำเชี่ยถามว่าเสียว21หรือ12เพิ่นเลยว่าเอา12ค่ะเพิ่นเน้น4คู่เด้อค่ะ เน้น4คู่16 17 26 27ค่ะ งวดว่าหันนี่บ่มีตัวเน้นเนาะ
ครับ
บ่ติดตัวเน้นค่ะ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ถึงว่า8คู่ เข้าตัวกลับน้ำเชี่ยก็เอาเด้อค่ะ FC ก็ได้ นำแบบนี้เนาะ
ครับ
ล่องเข้าต่อเนื่องกันแบบนี้จัก6งวดนี่ แซ่บนัวเลยเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
แม่นค่ะ เอาน้ำเชี่ยเอาค่ะท่านผู้ชมแบบนี้ เอา หนูน้ำยังบ่ทันมาเด้อค่ะท่านผู้ชมหนูน้ำยังไม่มาค่ะ ยังไม่มาค่ะถ้ามาน้ำเชี่ยก็จะเฝ้าลงให้เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นลักหน่วยที่เฒ่าไป12งวดแล้ว
ครับ <laughs> แต่ว่าติดล่างนะ
ค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อวังน้ำเขียวปล่อยไปแล้วที่ก้าวมาเชียร์เดี๋ยวน้ำเชียร์ถามพ่อชลบุรี ได้แค่6คู่เนาะ
ครับ
ค่ะ สนามบินน้ำยังบ่ทันมาเด้อค่ะท่านผู้ชมยังไม่มายังบ่ทันได้ข้อมูลเนาะ
ครับ
ค่ะยังไม่มาค่ะ
โอ้
นี่
สามสำนักนี่ไว้ชนกันเบิ่ง
ค่ะ อาจารย์แกงค่อยอีกเด้ลงไปแล้ว
ครับ
ค่ะอาจารย์แกงค่อยพร้อมค่ะ นี่นะคะ พอน้องพี่ เลขวิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม แม่กทมเพิ่นก็เพิ่งหลุดงวดว่าหันเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีผู้ที่ยังบ่ทันได้หลุดก็คือ อาจารย์เก่งเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์เก่ง เพิ่นว่าถ้าเพิ่นประกบชุดเต็มนะเฒ่าเข้าทุกงวด
ครับนี่ชุดเตรียมเลยเนาะนี่
มี8คู่ ก็เสียอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นนั่น เลขเพิ่นเข้าหมดนะ
ครับ
เลขวิ่งเพิ่นค่ะน่าจะได้จนฮอด เดือนธันวาเนาะแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปน้ำเสียจะนำเสนอเลขของสออ้อมใหญ่
แม่น ครับ
ค่ะสออ้อมใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพราะว่า เพิ่นว่าจั่งใดเฒ่า
โอ้เพิ่นว่า เป็นเลขหลักสิบแม่นๆเด้อครับผม
ค่ะเขามา20งวด
20งวดแล้วครับพี่น้อง หลักสิบอย่างเดียว
ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียว
มีคลิปเสียงสัมภาษณ์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สออ้อมใหญ่ค่ะคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปต่อไปค่ะ
แม่น เปิดตัวเลยครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะ หลักสิบบนตัวเดียวเข้ามา20งวดค่ะ
ครับ
เพิ่นย้อนเบิ่งแล้ว เพิ่นบอกสูตรเก่ามาเชียร์
แม่น
เขาอีดีบ่เถาะ
เขาอีหลีครับผม
โอ้ ยเสียดาย
<laughs> มาถึงเฮาจะเป็นไดบาดนี้
ค่ะเอา คลิปต่อไปค่ะ
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็บ่มีแนวเว้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ทำงานตอนว่างเพิ่นเลยฟ้าวโทรมาสงสัยงานอาจารย์จะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ท่านเด้อค่ะ เวลางานเพิ่นก็ฟ้าว เวลางานว่างเพิ่นก็ฟ้าวโทรหาน้ำเชียร์ค่ะ วิ่งก็มาเส้นทางเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็คือ 1 กับ 2 ขอให้ 1 กับ 2 อยู่เด้อค่ะ ให้เอฟซีได้ถืกอีกเนาะค่ะ หาตัวประกบแม่นๆ มาใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับพ่อวังน้ำเขียว เก้ามาเชียร์เพิ่นก็ได้ลงไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เก้ามาเชียร์ลงไปแล้วค่ะ พ่อวังน้ำเขียวค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์ก็จะเอามาประกบให้เอฟซีเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ กับอาจารย์ทางช่องของน้ำเชียร์ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เก่งนางรองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ